สวัสดีค่ะ พบกับแอป AmySawatdee นะคะ กับมาดีมา react กับเอมี่ซึ่งคราวนี้แอมจะกลับมา reaction กับซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้สองสาวนี้ได้ฝากผลงานไปแล้ว กับเรื่องทฤษฎีสีชมพูกับเชอรี่แต่คราวนี้เป็นการโคจรกลับมาพบกันสำหรับสาวฟรีนสโรชาและก็เบ็คกี้รีเบคก้าโอ้โหกับ mini อ่า teaser เรื่องปิ่นภักดิ์เนาะแอมก็เพิ่งไปดูซีรีส์จากทาง Idol Factory แล้วก็ไปเห็นอ่าเขาปล่อย teaser ตัวนี้มาพอดีก็เลยว่า เฮ้ย อยากจะลองทำ reaction ดู ก็เลยเก็บเอาไว้มาดูกันครั้งแรกเลยนะคะสำหรับในเรื่องอ่าปิ่นภักดิ์เหมือนเป็นซีรีส์ในแนวพีเรียดอะถ้าชื่อชื่อมันออกไทยมากอะชื่อมันออกไทยเราก็คิดว่ามันเป็นพีเรียดแล้วก็เราก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นเขาอ่าช่วงอ่า fitting fitting นักแสดง cast นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็มาลงเอยอยู่ที่น้องฟรีนสโรชากับน้องเบกกี้ริเบคก้าเนาะมาดูกันซิหลังจากปล่อย teaser ออกมาความหวานจากเรื่องเอ่อทฤษฎีสีชมพูอย่างเงี้ยเขายังคงความหวานไว้อยู่ไหม เดี๋ยววันนี้มาดูกับ mini teaser เรื่องปิ่นภักดิ์กันเลยนะคะอ่ะมาชมกันเลยงานเต้นรำวิ fitting ดี cast ดีเฮ้ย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 คืออะไรอะฮะฮะเฮ้ยปล่อยแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย เอ้า มีกระทรวงในนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวทำไมคุณปล่อยแค่นี้อ่ะ แล้วมาดูไอ้ที่เขาเขียนย่อหากใคร่รักย่อมได้รักจนปักจิต หากใคร่ชิดย่อมได้ชิดดั่งใจหมาย เมื่อได้รักปักใจภักดิ์ดั่งใจกายมิคลอนคลายพิศวาสแม้คลาดกันวิจะปล่อย teaser ออกมาแค่นี้อ่ะยาวกว่านี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะปล่อย trailer อีกทีตอนไหนอ่ะ อุ้ย ขอดูอีกรอบได้ป่ะแบบ ฉันสยิวกับฉากสุดท้ายมากเลยอ่ะ เออ แล้วก็เป็นการ fitting และ casting นักแสดงได้ดีดีนะวีนะหน้าของน้องน้องฟรีนนะคือออกสาวไทยมากเลย เรื่องนี้นะมันเป็นเหมือนนิยายฟีพีเรียดเนาะเห็นถ้าจำไม่ผิดอ่ะเคยเปิดเข้าไปในเอ่อร้านหนังสือในแมปอะคือเขาเปิดขายอยู่อ่ะ ยังไม่ได้อ่านเลย ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะ แต่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจที่จะทำเอ่อซีรีส์แนววาไอยูริพีเรียดอย่างเงี้ย คือเรายังไม่เคยเห็นเท่าไหร่ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะคะ กับเรื่องปิ่นภักดิ์เดอะซีรีส์เนาะยังไม่รู้เลย ว่าเขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ การ on air หรือปล่อย trailer อีกทีวันไหนก็รอติดตามแล้วกันนะคะ สามารถติดตามได้ทาง Idol Factory ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะเห็นว่าเรื่องนี้น่ะคือเห็นมีกระทรวง เห็นกระทรวงพาณิชย์เนาะเป็นสัญลักษณ์กระทรวงพาณิชย์เป็นอีกเรื่องที่ทาง Idol Factory จับมือกับกระทรวงพาณิชย์เนาะเพื่อที่จะโปรโมทแล้วก็เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกเรื่องหนึ่งที่จะส่งไปอะไรประมาณนี้แหละ โอ้ยก็ไม่ได้อ่านข่าวละเอียดหรอก <laughs> ยังไงฝากเราติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะกับเรื่องปิ่นภักดิ์นะคะทาง Idol Factory นะจ๊ะฝากติดตามด้วยแล้วก็รอดูความหวานแหววของระหว่างน้องฟรีนสโรชา กับน้องเบ็คกี้รีเบคก้ายังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอมด้วยนะคะคราวหน้าจะแอมจะมาทำ react อะไรฝากไว้ด้วยแล้วกันนะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยแล้วกันรอ จะรอ trailer ที่มันมากกว่าสามสิบวิ อ่าและเจอกันตอนที่ trailer ออกนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ